สวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ มีงานให้ทำไหมครับ ไม่มีปริญญานะครับ มีแต่จี้ที่มีชื่อว่า อุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปเวอร์ชัน dark นะครับผมมีคนกระซิบบอกดูมาว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวสำหรับน้องสวีทเลน่านะครับผมและในวันนี้ลุงก็จะมาลองเล่นให้ดูนะครับผมกับน้องสวีทเลน่าคนนี้นี่เองก็กะจะเป็นสายวิกแล้วนะ แต่ถ้าไม่เกิดถึงฝั่งฝันนะครับผมเราก็จะใช้ความสามารถของปืนกักขังหลุมดำเนาะในการกักขังศัตรูที่มีความสามารถในการป้องกันการ victory นะครับผม คิดไว้แล้วว่ามันต้องดีแน่ๆ ก็ไปดูเลยดีกว่านะครับผม let's go เนาะตอนเราในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กันในด่านประตูมิติวาร์ปนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็รู้แหละว่ามันเป็นด่านที่น้องค่อนข้างแพ้ทางอยู่
และยังเป็นคนที่สอง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนโลกปุ๊บก็หัวใจหายหมดนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร ทำใจมาไว้ละประมาณนึง แล้วก็มาเจอกับ Evo Irene ที่มีความสามารถในการดูดแม่เหล็กมุมด้วย อันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะครับผม เพราะว่าน้องก็เป็นตัวละครที่ตกมุมบ่อย พอตกมุมบ่อยๆปุ๊บอ่ะก็ดูดเราบ่อยๆ แล้วก็ตายสิครับผม จะไปยากอะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหมล่ะ อ่ะดูดเลย
โปรดเลือกพื้นที่
เอ๊ะ อ๋อใช่ถูกต้อง
เปิดพิธีมอบรางวัล
เอ๊ะความสามารถไม่ติดเหรอ ถูกต้องนะครับผม น้องก็จะวาร์ปเรื่อยๆ <laughs> เอ๊ะ ทำไมเอ๊ะบ่อยจัง เอ๊ะ น้องจะวิกแล้วหรือเปล่า เฮ้
สร้างแลนด์มาร์ค
ใจเย็นนะครับผม น้องต้องใจเย็นให้มากกว่านี้นะครับ
2
ไปคุกบ้างอะไรบ้าง อย่าบอกนะ อ๋อรอดโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ขออนุญาตทอย 12 นะครับผม เพื่อไปตัดเมืองเขา กลัวเขาวีค
12
ถึงแม้ว่าจะต้องสูญเสียเงินไปมากโขก็ตาม เอาละครับ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
มาตรงนี้นะครับ ไปครับ ถูกต้องครับ เอ้ย ก็ไม่แพงเท่าไหร่นี่ นี่คูณ2แล้วนะเนี่ย ก็ยังจ่ายไหวอยู
ยึดเมืองได้แล้ว
่ เอาไป
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วผมก็ขออนุญาตลงตรงนี้
ตาฉันแล้ว
แต่ผมก็จะไม่ไปตรงนั้นหรอกนะ อ้าว เดี๋ยวนะ ทำไมมี4ล่ะ แสดงว่าเราใช้ลูกเก่าเต่าเหรอ ลูกเก่าเต่า ลูกเต่าเก่า เด้งครับ นี่เมืองหัวใจผุดด้วย แต่หัวใจติดไหม ก็เข้าใจแหละว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อย ลุงเข้าใจทุกอย่างบนโลกใบนี้
ฉันแล้ว
เอาละครับผมขออนุญาตทอย จริงๆผมน่าจะทอย11เนาะ แต่ไม่เป็นไรผมทอยตรงนี้ไปละ อ่ะเด้งครับดึงไม่เด้งอ้าวมาตรงนี้ครับดึงเป็นไงล่ะมีคำว่าบัตรเชิญปาร์ตี้ด้วย นี่แน่ นี่ติดหัวใจอ่ะ อ่ะอ่ะเอ๊ะเอ๊ะฮะเอ๊ะ
ตาฉันแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ แปลกๆโอเควาร์ปครับผม ไม่ใช่วาร์ปครับทอยลูกเต่าครับ
12
เดี๋ยวค่อยวาร์ปตอนนี้เนาะเราก็รีบนะ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ทีหลัง
ทีนี้เขาก็ว้าวุ่นกันหมด เอาแล้วครับผมจบ turn ขอให้เขาไม่ทอย double นะ เขาจะโกรธเราไหม ก็เราก็ไม่คิดว่าคำพูดของเรามันจะ ชัดเจนแจ่มแจ้งอะไรขนาดนั้นอะ
กรุณาเลือกจุดหมาย
ดีนะเนี่ย โอ๊ยไม่ดีเลย
เสี่ยงดวง
เอ๊ะ อย่าบอกนะ LINE เหรอ ไม่น่า ไม่ใช่ไม่เชื่อเขาจะ LINE ไม่ได้ ไม่จริง ไม่เชื่อไม่ ถอยบนสองครับ
2
ทำการตกไปเมืองตัวเองก่อนเผื่อได้วาร์ป
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวนะความสามารถผูกหัวใจมันมีไหมเนี่ย มันก็มีนะลุงก็อ่านอยู่ นี่ไงผุดแล้วเนี่ยเห็นปะล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
บอกแล้วไงว่ามีนะ แล้วก็วาร์ปอีกเลยเห็นไหมแล้วก็กดก่อสร้างกดสามหลังไม่ได้เอ้ย
ตาฉันแล้ว
ทอย12ก็ไม่ได้ทอย2ก็แล้วกัน เผื่อเชิญปาร์ตี้ ได้3ด้วยอ่ะ เด้งครับ เอาไม่เด้ง มาตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค วางไว้กง นี่ บักเชิงปาร์ตี้ เพนเฟลบเอ้ยหัวใจลงแล้ว ตัดการ์ด
เจ๋งอะตาฉันแล้ว
ไม่มี ทอย3อีกก็ไม่ได้อยากทอยไปข้างหลังจัง ทอย5ก็ได้ไป5ได้11ก็ดีอยู่ก็ไหวอยู่
กรุณาเลือกจุดหมาย
แบบนี้ก็ต้อง เอ้ยตรงนี้หรอ
เสี่ยงดวง
ยังไงซะเราก็เก็บผลไม้ไปด้วยก็แล้วกัน เอาก็เอาวะ
ว้าวได้แล้ว
เล่นอย่างไปนะเนี่ย มาเชิญปาร์ตี้อีกรอบไหมไม่เชิญแล้ว เมืองหัวใจนี่เราเน้นลงเมืองหัวใจเพื่อให้หัวใจผุดนะถึงแม้ว่า เดี๋ยวเขาลง portal มันก็จะหายหมดก็เถอะ พูดแล้วก็เศร้า เล่นด่านอื่นดีกว่าโอ้ยดูดี โอ้หัวใจของผมที่ผมอุตส่าห์สั่งสมมาให้กับคุณผู้ซึ่งเป็นที่รักยิ่งหายหมดเลย
เจ๋งอะ
โอ้อยู่เป็นคำบรรทัดด้วยโอ้ my god
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ลุงจะไม่ให้เขาเพ้นตรงนี้เด็ดขาด
ตาฉันแล้ว
เด็ดและขาดและเด็ดและขาดและเด็ด และขาด นี่
Double 2
ผมควรฆ่าเขาหรือว่าผมควร สามหลังก่อนฆ่าเขาก่อนก็แล้วกัน มานี่ จริงๆเราน่าจะใช้ความสามารถในการ drop เนาะ
ยอดตาฉันแล้ว
เราก็ลืมคิดไป แต่เราว่ารองเท้ามันดีกว่ารองเท้ามันมีทอยต่อด้วยอะเราชอบการทอยต่อ อีกเหรออีกรอบเหรอ เขาก็ตายสิครับผมบุ้ม นี
ยอด
่ เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ทำไมพอจี้บัตรเชิญปาร์ตี้เข้ามาแล้วเชิญปาร์ตี้ได้บ่อยจังเลยอะ ปกติไม่ค่อยติดอันนี้ ลาก่อนครับด่านล้างโลกมาอยู่ในด่าน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นแล้วคนแรกขอลูกเต๋าด้วย
ที่เรานั้นต้องเล่นทุกๆวันดีกว่า ก็คือ ด่านอารีนาแกนเด้
เข้าสู่
ติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ติด ไปเลย โอ้
12
เจอกับคนรวยอีกแล้ว
ฟังก์ชันพิเศษ
คุณพระคุณเจ้าช่วย
ที่ที่จะย้าย
จะรอดไหม คิดว่าไงล่ะ จะเหลือเลย
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ทอยเบิ้ลสองครับผม โอ้ยดีนะเนี่ยไม่ใช่คุก
กรุณาเลือก
แต่มันก็ไม่ดีมันก็ไม่ได้ทอยต่อนี่เห็นไหม
ที่จะมอบรางวัล
ผมก็โดนโป้งโป้งผมก็ตายแล้วเนี่ย อันเชิญอีกโอ้หัวหายเลย อ๋อเดี๋ยวนะ
8
ความสามารถในการวาร์ปนี่ว่า คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด แล้วเราก็วาร์ปเก่งด้วยนะ ทีนี้เขาก็วุ่นวายวาวุ่นกันหมด
ตาฉันแล้ว
เอา เบิ้ลสอง ไม่ต้องกดคุกกี้กดคุกกี้แล้วไม่แม่น
2
เห็นไหมวาร์ปโดนดักเลยจบจบจบเลยทีจบจบแล้วจบ game over เอ้ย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 ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้เราก็วาร์ปได้ต่อเรื่อยๆดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราบัตรเชิญปาร์ตี้เขาได้นี่
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เขามีโล่ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง เอาไม่ติด เป็นเวรกรรมนะ ไม่ใช่เป็นเวรกรรมจริงๆ โอเควาร์ปครับ เรียบร้อยครับมาเชิญปาร์ตี้
ตาฉันแล้ว
โอ้ ครับมาส่งเลยครับ ครับ ครับ กลับมาแล้วครับโอ้โห 100%แล้วไปที่เรียบร้อยทำยังไงดี กดเชิญครับ เรียบร้อยครับจ่ายตังเรามานะ แล้วข้ายอมลาได้เหรอ
ตาฉันแล้ว
ถามจริง เฮ้ย เก่งเกิน
2
แล้วก็มีแลนด์มาร์คที่เดียวด้วยนะนี่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ย้าย
มีจะอวดเลย แต่ น่าจะมีสิ่งใดที่เรียกว่าปัญหาแล้วนะครับผมเพราะว่า เราจะต้องวาร์ปไปเมืองแล้วประเด็นก็คือมัน 100% แล้วจ้า เอาวาร์ปไปเลยอะโดนดักแล้วอะ จบ turn เขาต้องวน เอ้ยเขาใช้ความสามารถในการ drop ได้นี่เกมพลิกเหรอ ไม่เขาไม่มีตังค์ โอ้ยเขาถอยหลังได้มาตรงนี้นี่ เขาอาจจะชาร์จอีกรอบนึง เขาไม่ชาร์จ เขาไม่ชาร์จเขาไม่ชาร์จอ๋อแต่เราก็โจมตีเขาไม่ได้ แต่เราขังคุกเขาได้นะ แต่ว่าเราจะขังคุกตอนที่เขาอยู่ในแถวไม่ได้ เพราะว่ามันมีลาวาอยู่อะทำไงดี ถอยเบอร์2ไปเลยครับ รู้สึกว่าคู่ขี้น้อยจัง
2
คู่ขี้น้อยไปไหม
ฟังก์ชันพิเศษ
ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าคู่ขี้มันน้อยไป
ย้าย
แต่ก็ทำไงได้ล่ะมาใช้ปาร์ตี้ครั้งที่หนึ่ง ผมจะไม่ไปหาคุณแล้วครับเพราะว่าผมวาร์ปหมด ผมต้องเชิญ3รอบให้ติด รอบที่3นะก็คือรอบตัดสิน
ฟังก์ชันพิเศษ
เอาไปเลย รอบนี้ติดไหมอ่ะรอบนี้ก็ติดจ้า อ่ะติดจ้าอ่ะติดเลยอ่ะติดจุกรู บัตรปตี้โอ้ยชนะแล้ว
ยอด
เฮ้ยเมืองแพงมากเลยอ่ะสุดยอด
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เก่งจัง Survivor ในตอนสุดท้ายนะครับผมเราก็มาอยู่กันในแชมเปี้ยนลีกนะครับผมแชมเปี้ยนลีกในวันนี้ก็เป็นวันพุธเนาะก็เป็นด่าน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
<sighs> Multiverse เซ็งมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเราก็ผ่านการ grooming มาแล้วประมาณหนึ่งจากตาแรกที่เราไปเล่นกับ น้องไอ ริน แต่ตอนนี้มาสู้กับน้อง วินเทอร์
12
แล้วก็ ตั้งแต่เริ่มจนจบก็ไม่คิดจะเปลี่ยนลูกเต๋าเนาะลุงเนาะ ก็แปลกก็เขาเป็นคนแปลกแหละปล่อยเขาไปเถอะ ลุงก็ว่าเขาแปลกๆแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะแปลกขนาดนี้แปลกๆเบิ้ล2ครับได้3ครับจบ
สร้างแลนด์มาร์ค
turn นี่เมืองผุดด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมสาว เมืองไม่ผุด ข้อ12เหรออ๋อถอยหลัง
12
อ๋อเดี๋ยวนะเขาก็ มาตรงนี้ได้ดิ เขาก็เด้ง เขาก็โจมตีเราแล้วก็กว่าเราจะโจมตีเขาได้อะ ก่อนเราจะโจมตีเขาได้เขามีโล่ชาร์จทั้ง2โล่ ทำไมเราถึง เป็นอย่างนี้อะ เราโดนเตะด้วยอะ เปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นด้วยอะ พอย12ไปดิ ได้ปะ ได้ครับผม
12
แล้วก็
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2แบบไม่ต้องกดคู่ขี้ ไหวอยู่ไหวอยู่เด้งด้วย
2 สร้างแลนด์มาร์ค
มันผุดเลยตอนนี้ เผื่อเขามีดักไหมล่ะ
ตาฉันแล้ว
<laughs> เขาไม่มีดัก เบิ้ล2อีกทีเหรอ เบิ้ล2อีกทีได้ปะเบิ้ล2อีกทีไม่ได้แล้ว ทอย11ครับผม
11
ดีนะเนี่ยที่วางตรงที่เขาไว้เนี่ย
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
กดเก็บ แล้วก็ ชิว เขาน่าจะทอย12บัตรเชิญปาร์ตี้ เปลืองตังอ่ะ เอาบัตรเชิญปาร์ตี้มาเล่นกับโล่อ่ะเปลืองตังสุดๆทำไงดีอ่ะ เปลืองตังอ่ะ เปลืองอ่ะ ปะเราเงาเปลืองอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปะเราเปลืองตังเงาตังอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ตาฉันแล้ว
การที่คุณทำแบบนั้นทำให้หัวใจผมหวั่นไหว กดคู่ขี้เพื่อความชัวร์ เป็นไงไม่ได้ชัวร์ๆนะครับผม
4
โจ๊ โจ๊จบแล้วโจ๊ โจ๊บะโจ๊ เขาก็เบิ้ล2เอา ตรงนี้เราหายหมดอะดิ12จริงด้วย
12
แต่12ไปข้างหน้านะครับผม แล้วก็ทอย12เหรอไม่ได้ต้องทอยขี้ 10โอ้จบเหมือนกันจบแล้วครับ จบแล้ว หายหมด เกลี้ยงเลย ไม่เหลืออะไรเลย
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ผมไอ้กดคุกกี้เมื่อกี้ ผมก็บอกอยู่ว่า คุกกี้มัน <laughs> เวอร์เหรอ การที่ผมทำแบบนั้นมันเวอร์เกินไปเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันไม่ได้เวอร์นะ เฮ้ย หมวก
ใช้การ์ดป้องกันไหม
โอ้ my god
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ทำไงดีอะ โล่แตกด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ ลูกเต๋าแตก ถอยเบิ้ลไม่ได้
11
หยุด ผมสั่งให้คุณหยุด หยุดโจมตีผมได้แล้ว
ฉันแล้ว
ฮึ เราถอยได้แค่6 5อ่ะ อย่างน้อยด้วยลูกเต๋าลูกเดียวมันก็ถอยแม่นแล้วปะ
เสี่ยงดวง
เก็บครับ
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
มีอะไรเก็บได้ก็เก็บไปก่อน เอ้ยไม่ติดสักอย่าง โดนเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกอีกแล้ว
เสี่ยงดวง
หุ่นไล่กา หุ่นตุ๊กตาแมน
โปรดเลือกพื้นที่ ฉันแล้ว
โลกตอนนี้โลกทำอะไรไม่คิดไม่ออก คอย2เหรอ เอ้ยได้1ด้วยเด้งด้วยอ่ะ เขาก็มีสิทธิ์ทอยเบิร์นเรื่อยๆอ่ะ ผมคนเดียวจะสู้ไหวเหรอ ทอย2อีกแล้ว
12 เสี่ยงดวง
สู้ไม่ได้ ผมโดนแกล้ง
แสดงผล
ผมโดนดูดอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนพกบัตรเชิญปาร์ตี้กันมาหมดเลยเนาะ จี้มันดีอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
เอ้ยเรายังไม่ตายนี่ว่า เรายังไหว
6
ไหวไหมเนี่ยเอ้ย
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ป้องกันเราโอเคได้อยู่ เค
เจ๋งอะ
ซื้อเคดูดเลยดูด
เมืองถูกยึดไปแล้วแลนด์มาร์ค
เค <coughs> โอเคเลย
มอบรางวัล
หมวกไม่ติดอีกแล้วเหรอ แพ้ไปเถอะหมวกไม่ติดขนาดนั้นนะ มันก็ 80% เท่ากันป่ะวะ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เสียลม เสียลมจริง มันก็ดีแหละนะ น้องเลน่าแต่ว่าเล่นในแมปใหม่ไม่ได้ละ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่เราคืออะไรเรามารีวิวไอจี้นี้กับน้องเลน่าไม่ใช่เหรอไหนบอกว่าเด้งเด้งแล้วก็ตกเมืองแล้วก็ผุดเมืองแล้วก็ว้าไปเมืองแล้วก็ตกเมืองแล้วก็ผุดเมืองอีกอ่ะไม่เห็นเป็นอย่างที่คิดไว้เลยกว่าเมืองจะผุด เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้แย่นะก็ตั้ง 70% เนี่ยอัปเกรดแลนด์มาร์ค 60% เมืองผุดเหรอ นี่ไงเมืองผุดเพิ่มในพื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยเห็นไหม โอ้ ทำไมอ่ะเศร้าอ่ะน้องเลนน่าเล่นไม่ได้แล้วเหรอ โอ้ เศร้าเศร้าปิดคลิปอย่างเศร้าๆนี่แหละเศร้าครับ เศร้าครับ เพชรยังหัวล้อลุงเลยอ่ะฮ่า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 จี <laughs> เริ่มไม่มีอะไรคุยแล้วนะ อ๋อคลิปนี้ก็เห็นอะไรหนึ่งอย่างก็คือความสามารถของบัตรเชอร์ปาร์ตี้อ่ะมันดีมากจริงนะแต่ ลุงที่ลุงมีเชิญได้เพราะว่าลุงมี ความสามารถได้เงินไง จาก อะไรสักหนึ่งอย่างตกเมือง ของตัวเองเหรอ ตรงนี้ปะ ไม่มี <laughs> ลุงได้เงินมาจากอะไรอ่ะลุงรู้สึกว่าลุงมีเงินเยอะมากเลยอ่ะ มีเงินจนเชิญบัตรเชิญปาร์ตี้ได้3รอบคิดดูดิ เยอะเนาะ บัตรเชิญปาร์ตี้ต้องมีนะครับผม เงินเชิญเท่านั้น ไปละจุ๊บจุ๊บ